นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สีโรเมพุทธเทวะจนารเตเอหิ มะอะอุสีวัง พระอรหังจุติจุติเทพพยดาทั้งหลาย ได้โปรดเสด็จมาฟังการขอพรของหมู่มวลข้าพเจ้า ให้มาอนุโมทนาและประสิทธิ์ประสาทพรให้แก่หมู่มวลข้าพเจ้าด้วยเถิน ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอขมากรรม กรรมใดที่กระทำแล้วพลาดผิดด้วยประการใด ด้วยกายวาจา ด้วยใจก็ดี ตั้งแต่อดีตชาติจวบจนณวันนี้